เสียงชาวบ้านพูดคุยกันอยู่บริเวณกลางหมู่บ้าน ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังมุงดูอะไรสักอย่าง สิ่งที่พวกเขามุงดูอยู่นั้น คือร่างของเจ้าผีร้าย ที่ถูกพรานชิดและพรานสน ปราบไปในเมื่อคืน ที่ตอนนี้ร่างของมันนั้น ได้กลับคืนสู่ร่างของคนดังเดิม ร่างที่นอนสิ้นลมอยู่นั้น เป็นใครก็ไม่รู้รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกับคนในหมู่บ้านแห่งนี้ ถึงชายผู้นี้จะเคยสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนในหมู่บ้าน แต่ชาวบ้านทุกคนก็ล้วนอโหสิกรรมให้แก่เขา พวกเขาได้เผาร่างของชายผู้นี้ แล้วก็ทำพิธีทางศาสนา เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปที่เสียชีวิต พอเผาร่างของชายคนดังกล่าว แล้วทำพิธีอะไรเสร็จสรรพ ตายงก็เรียกลูกบ้านมาประชุม เพื่อที่จะแนะนำพรานทั้งสอง ให้ชาวบ้านได้รู้จัก พร้อมทั้งจัดงานเลี้ยงฉลอง ที่หมู่บ้านแห่งนี้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง และเพื่อเป็นการเลี้ยงขอบคุณพรานทั้งสอง ที่ได้ช่วยเหลือหมู่บ้านแห่งนี้ไว้ ชาวบ้านทุกคนล้วนมีสีหน้าที่มีความสุข เพราะต่อไป พวกเขาจะไม่ต้องทนอยู่ด้วยความหวาดกลัวอีก ว่าแล้วพวกเขาก็แยกย้ายกันไปจัดเตรียมอาหาร จัดงานฉลองในค่ำคืนนี้ โดยที่พวกผู้ชายจะแยกย้ายกันออกไปล่าสัตว์ ส่วนพวกผู้หญิงก็เข้าป่าหาผักหาผลไม้ บางก็จัดเตรียมสถานที่กันอยู่ที่บ้านตายง เพราะที่นี่จะใช้เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงในค่ำคืนนี้ ข้าขอบใจพวกเจ้ามากนะ ที่ช่วยให้หมู่บ้านของข้ากลับมาสงบสุขอีกครั้ง ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกตา ถ้าไม่ได้กระสุนของพรานปาน พวกเราก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับเจ้าผีม้านั่นยังไงเหมือนกัน ว่าแล้วข้าก็คิดถึงไอ้ปานมันนะ ถึงตัวของมันจะไม่อยู่ แต่มันก็ยังช่วยเหลือหมู่บ้านแห่งนี้ได้ ไม่เหมือนกับข้า ที่ตัวอยู่หมู่บ้านแห่งนี้แท้ๆ แต่กลับไม่มีความสามารถ แม้แต่จะช่วยเหลือชาวบ้านได้เลย ถ้าไอ้ปานมันยังอยู่ เหตุการณ์แบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้น อย่าโทษตัวเองเลยตา ตาทำดีที่สุดแล้ว พรานปานอาจจะเชื่อมั่นในความสามารถของตาก็ได้ ถึงได้ฝากหมู่บ้านนี้ไว้ให้ตาดูแล ไอ้ปานมันรักหมู่บ้าน รักผู้คนที่นี่มาก มันคงจะมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่หายตัวออกไปจากหมู่บ้านนี้ โดยที่ไม่บอกไม่กล่าวกับใครเลย ระหว่างที่ทุกคนกำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่นั้น ฉับพลันกับมีเสียงตะโกนร้องดังโบกเวกโวยวายมาแต่ไกล พร้อมกับเสียงฝีเท้าที่วิ่งใกล้เข้ามา เจ้าของเสียงนั้นคือไอ้ตาล ที่ตอนนี้กำลังวิ่งหน้าตาตื่น มายังบ้านของตายง สักพักมันก็ได้วิ่งมาหยุดที่หน้าบ้านของตายง พร้อมกับอาการเหนื่อยหอบ เอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะไอ้ตาล วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว ไหนเอ็งลองเล่าให้ข้าฟังสิ ไอ้ตาลเล่าว่า ระหว่างที่มันเดินอยู่ในป่า มันก็ได้เดินสวนทางกับกลุ่มชาวบ้านของผู้หญิง ที่มาจากการเก็บผักพอดี มันก็ได้พูดคุยทักทายกันตามประสาชาวบ้านทั่วไป แล้วก็ได้แยกย้ายกัน ระหว่างที่กำลังเดินแยกย้ายกันไปนั้น ไม่มีใครรู้เลยว่า เจ้าเสือร้ายมันกำลังซุ่มดูพวกเขาอยู่ มันได้กระโจนไปยังกลุ่มของชาวบ้านผู้หญิง แล้วก็คาบเอาร่างของป้าจันวิ่งหายลับเข้าไปในป่า และตอนนี้พวกชาวบ้านผู้ชายกำลังออกติดตามมันไปอยู่ ตายงได้ยินอย่างนั้นก็ไม่อาจนิ่งเฉยอยู่ได้ ในฐานะที่แกเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน แกจะต้องทำอะไรสักอย่าง ว่าแล้วทั้งสี่คนก็รีบเข้าป่าโดยทันที โดยมีไอ้ตาลที่นำทางไปยังจุดที่พบกับเสือตัวนั้น ตายงที่ไม่อาจนิ่งเฉยอยู่ได้ แกก็ได้เข้าป่าไปพร้อมกับหน้าไม้คู่ใจของแก ถึงจะเป็นแค่หน้าไม้ธรรมดา แต่ก็แฝงไปด้วยอันตราย ลูกดอกที่แกอาบด้วยยางน่อง ซึ่งเมื่อสัตว์ที่โดนลูกดอกนี้ไปแล้ว พิษของมันจะไปทำปฏิกิริยากับหัวใจ ว่ากันว่าขนาดหมูป่า อีเก้ง หากโดนลูกดอกที่อาบด้วยยางน่อง เจาะทะลุเข้าผิวหนังแล้ว ก็ต้องเสร็จทุกราย รอยเท้าของมันหายไปบริเวณนี้ งั้นเราแยกย้ายกันหารอยเท้าของมัน แล้วอีกสิบนาทีให้มารวมกันที่จุดนี้ ทั้งสี่คนก็แยกย้ายกันออกตามหารอยเท้าของเสือ พอเวลาผ่านไปได้สักพัก ทุกคนก็กลับมารวมตัวกันที่จุดเดิม พรานชิด พรานสน และตายง ไม่พบรอยเท้าของเสือตัวนั้นเลย แต่ไอ้ตาลมันกลับบอกว่า มันพบรอยเท้าของเสือตัวนั้น วิ่งไปยังป่าด้านฝั่งทิศตะวันตก แล้วไอ้ตาลก็พาทุกคนไปดู โดยรอยที่พบนั้น เป็นรอยเท้าของเสือขนาดใหญ่ แล้วก็มีรอยเลือดที่หยดไปเป็นทางยาว ทั้งสี่คน พรานชิด พรานสน ตายง แล้วก็ไอ้ตาล ก็ได้แกะรอยเท้าและรอยเลือดตามเสือตัวนั้นไป พวกเขาใช้เวลาในการตามรอยนั้นอยู่ค่อนวัน จนเวลาตอนนี้ก็ปาเข้าไปห้าโมงเย็นแล้ว และรอยเท้าของมันก็ได้มาสิ้นสุดลงตรงหน้าถ้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง รอยเท้าของมันเหมือนจะมุ่งหน้าเข้าไปยังถ้ำแห่งนี้แหละ เราเข้าไปจัดการมันเลยดีไหม คงทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว ถ้าเข้าไปในถ้ำตอนนี้ เราอาจจะเสียเปรียบด้านการมองเห็น มันอาจจะใช้ข้อได้เปรียบนี้ จัดการกับเราก็ได้ ตอนนี้ข้าว่าเราควรไปตัดไม้มาทำห้างกันก่อน ถ้าให้เดินทางกลับกันตอนนี้คงจะไม่ทันแล้วละ ถ้าอย่างนั้นเราไปผูกห้างที่บนต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น แต่ก่อนข้ากับไอ้ตาลชอบมาผูกห้างล่าสัตว์ที่นี่อยู่บ่อยครั้ง มันมองเห็นปากถ้ำนั้นได้ถนัดตา บางทีตอนกลางคืนมันอาจจะออกมาจากถ้ำนั้นก็ได้ จากนั้นพวกเขาก็เดินย้อนกลับไปทางเดิม เพื่อที่จะออกห่างจากปากถ้ำให้ได้มากที่สุด เพราะกลัวว่าเสียงตัดไม้ของพวกเขานั้นจะทำให้ไอ้เสือร้ายมันรู้ตัวไปเสียก่อน ทั้งสี่คนต่างก็เฝ้าจับตามองไปยังปากถ้ำนั้น เพื่อหวังว่าจะพบกับเจ้าเสือร้ายที่ออกไปหากินในช่วงเวลากลางคืน แต่กลับผิดคาด พวกเขาเฝ้าอยู่นานกลับไม่พบแม้แต่เงาของมัน ข้าว่าคืนนี้มันคงไม่ออกมาแล้วละ ร่างที่มันได้ไปคงจะทำให้มันอิ่มได้เป็นวันสองวัน พวกเจ้าพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะเฝ้ายามให้เอง เวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่ทราบได้ ตอนนี้เสียงฝีเท้าของอะไรสักอย่าง เดินอยู่ใต้ห้าง แล้วสักพักก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นมา เมื่อทุกคนได้ยินเสียงนั้น ก็ทำให้รู้สึกตัวตื่นขึ้น ทั้งสี่คนก็ได้ชะเง้อหน้ามองลงไปดูข้างล่าง แต่สิ่งที่อยู่ใต้ห้างนั้น กลับทำให้พวกเขาทุกคนต้องประหลาดใจ เพราะชายที่อยู่เบื้องล่างนั้นคือไอ้ตาล ตะยง ข้าเจอศพป้าจันแล้ว แกโดนเสือฆ่าตายอยู่ที่ป่าด้านโน้น ให้ข้าขึ้นไปข้างบนได้ไหม อยู่ข้างล่างนี้ข้ากลัว ทุกคนได้ยินเช่นนั้นจึงรู้ได้ทันทีเลยว่าชายที่อยู่เบื้องล่างไม่ใช่คนแน่นอน มันอาจจะเป็นเจ้าสมิงร้ายที่กลายร่างมาหลอกพวกเขาเป็นแน่ เพราะรอยเท้าและรอยเลือดที่พวกเขาแกะรอยตามมานั้น มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเสือตัวนั้นมันมุ่งหน้าเข้าไปในถ้ำแห่งนี้แน่นอน ดังนั้นคำพูดของสมิงในร่างไอ้ตาล จึงไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ ทุกคนระวังตัวด้วยมันไม่ใช่คน เอ็งหลอกข้าไม่ได้หรอกไอ้สมิงร้าย ไอ้ตาลตัวจริงมันอยู่ข้างบนนี้โว้ย และอีกอย่างกลางป่าลึกขนาดนี้ไม่มีใครรู้ได้ว่าพวกข้าผูกห้างอยู่ตรงไหน พอไอ้ตาลที่อยู่เบื้องล่างได้ยินสิ่งที่ตายงพูดก็เงียบไปสักพัก แล้วมันก็ได้ตะโกนขึ้นมาอีกว่า ตายงไอ้ที่อยู่กับตาน่ะมันไม่ใช่คนมันเป็นเสือสมิง เฮ้อเอ็งหลอกข้าไม่ได้หรอก เอ็งฆ่าลูกบ้านของข้าไป เอ็งจะต้องชดใช้ ยิงมันเลยพรานชิดพรานสนเดี๋ยวก่อนตาก่อนที่พวกตาจะยิงข้า ข้าขอพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายก่อนได้ไหม พรานชิดและพรานสนก็ยังไม่เหนียวไกล แล้วจึงฟังว่าไอ้ตาลที่อยู่เบื้องล่างนั้นมันจะพูดอะไร ตาจำตอนที่พวกเราแยกย้ายกันออกไปตามหารอยเท้าเสือได้ไหม ตอนนั้นแหละที่ข้าพบเข้ากับศพป้าจัน ข้าเลยรีบจะมาบอกทุกคน แต่พอมาถึงจุดที่เรานัดกัน ข้าก็ไม่พบกับทุกคนแล้ว ข้าเห็นรอยเท้าของทุกคนเดินมาทางนี้ แล้วมีรอยเท้าของเสือที่ย่ำทับรอยเท้าของทุกคนไปอีกที ข้าเลยรีบตามมาเพื่อที่จะมาเตือนทุกคนให้รู้ตัว และอีกอย่างข้าเคยเข้าป่ามานั่งห้างส่องสัตว์กับตาอยู่บ่อยครั้ง ข้าจึงรู้ว่าตาต้องมาผูกห้างอยู่ที่ต้นไม้นี้แน่นอน พอตายงพรานชิดและพรานสนได้ยินสิ่งที่ไอ้ตาลที่อยู่เบื้องล่างเล่ามา ก็ชะงักไปชั่วครู่ หรือว่าสิ่งที่มันเล่ามานั้นจะเป็นเรื่องจริง เพราะตอนที่พวกเขาเดินแกะรอยเสืออยู่นั้น ไอ้ตาลที่เดินมาพร้อมกับพวกเขา มันมักจะชอบเดินรั้งท้ายอยู่เสมอ แล้วรอยเท้าเสือที่เหยียบรอยเท้าของทุกคนนั้น อาจจะเป็นรอยเท้าของเสือสมิงจำแลงกายมาในร่างของไอ้ตาล เพื่อรอจังหวะที่เหมาะสม แล้วฆ่าพวกเขาทิ้งซะ ถึงมันจะจำแลงกายได้เนียนขนาดไหน แต่รอยเท้าของมันนั้นก็ไม่อาจเหมือนกับมนุษย์ได้ พรานชิดและพรานสนได้ยินดังนั้น จึงหันปากกระบอกปืนไปยังร่างของไอ้ตาลที่อยู่บนห้าง ที่ตอนนี้มันกำลังนั่งเงียบอยู่ เอ็งคงหาโอกาสที่จะจัดการพวกข้าอยู่สินะ ดีนะที่ไอ้ตาลตัวจริงมันมาซะก่อน ไม่อย่างนั้น พวกข้าคงกลายไปเป็นเหยื่อรายต่อไปให้เอ็งแล้ว
จะบ้าเหรอท่าน ถ้าข้าเป็นเสือสมิงจริง ข้าคงจัดการพวกท่านไปตั้งแต่ที่พวกท่านนอนหลับแล้วละ ข้าคงไม่ปล่อยไว้นานขนาดนี้หรอก ไอ้ที่มันอยู่ด้านล่างนั่นแหละ มันคือเสือสมิง
เออ ที่เอ็งพูดมามันก็มีเหตุผล แล้วเราควรทำยังไงดีละตา ถึงจะรู้ว่าใครเป็นตัวจริง ใครเป็นตัวปลอม
ตายงครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ แล้วแกก็เอ่ยปากออกมาเสียงดังว่า
ถ้าเป็นไอ้ตาลตัวจริง มันจะรู้ว่าไอ้ปานนั้นหายไปไหน
ไอ้ตาลด้านบนเงียบ ไม่มีแม้แต่คำตอบใดๆ แต่กลับเป็นไอ้ตาลที่อยู่ด้านล่าง ร้องตะโกนตอบขึ้นมาแทน พรานปานน่ะหรอ แกเดินทางขึ้นไปภูเขาฝั่งทิศตะวันออกโน่น เพื่อที่จะไป ไม่ทันทีที่ไอ้ตาลด้านล่างจะพูดจบ เสียงปืนก็ได้ดังแผดก้องขึ้น กระสุนจากปากกระบอกปืนของพรานชิด ก็ได้พุ่งเข้าไปยังปากของมัน ทะลุออกท้ายทอย ทำให้ร่างของมันนั้น ฟุบลงไปนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆกลายร่างกลับไปเป็นเสือดังเดิม ไอ้ตาลที่อยู่บนห้างนั้น ถึงกับถอนหายใจไปเฮือกใหญ่
เกือบเอ็งได้กินลูกตะกั่วแทนข้าวแล้วไหมล่ะไอ้ตาล
ถ้าไม่ได้ตายงช่วยไว้ ข้าคงตายเป็นผีเฝ้าป่าไปแล้วละ ขอบคุณตามากๆนะ ตายงนั่งเงียบไม่ได้ตอบอะไร เหมือนแกกำลังครุ่นคิดกับคำพูดของไอ้สมิงร้ายตัวนั้น ที่มันได้พูดเกี่ยวกับพรานปาน ว่าแล้วค่ำคืนนี้ก็ผ่านไปโดยที่ไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรเกิดขึ้นพอถึงรุ่งเช้า พวกเขาก็มุ่งหน้าเข้าไปยังถ้ำแห่งนั้น แล้วพวกเขาก็ต้องพบกับสิ่งที่น่าหดหู่ คือร่างของหญิงที่เหลือแค่ครึ่งตัว จากนั้น พวกเขาก็ได้นำร่างของหญิงคนนั้น กลับไปประกอบพิธีทางศาสนา